สวัสดีค่ะ วันนี้สมายก็พามาชมห้อง Grand Sea View Family นะคะ ห้องนี้เป็นห้องสำหรับพัก4ท่าน บรรยากาศห้องนี้ดีมากๆเลยนะคะ ห้องนี้อาจจะเห็นวิวทะเลนะคะ แต่ว่าหาดอาจจะเห็นไม่เยอะมากนะคะ นี่แต่ว่าพอที่จะรับลมทะเลตอนเย็นได้นะคะ ด้านในห้องจะเป็นเตียง king size 2เตียงนะคะสำหรับ4ท่านนะคะ ลักษณะการตกแต่งในห้องนี้จะเป็นลักษณะไม้นะคะ นี่ เตียงนี้จะเป็นเตียง king size 2ท่านนะคะ ต่อ1เตียงนะคะ แล้วก็ห้องนี้จะเป็นแอร์ด้วย มุมนี้จะเป็นมุมชากาแฟพร้อมกับกาต้มน้ำร้อน แล้วก็ไดร์เป่าผมให้ด้วยนะคะ ด้านบนตรงนู้นจะเป็นทีวี ในส่วนของห้องน้ำจะมีแบ่งแยกอย่างชัดเจนเหมือนกันในส่วนของห้องอาบน้ำชักโครก แล้วก็ในส่วนของอ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่แขวนผ้านะคะ บรรยากาศรอบๆจะเป็นประมาณนี้นะคะ ห้องนี้ห้องเกือบทุกประเภทเลยนะคะ ของชารีน่าฮิลเนี่ยเขาจะมีไดร์เป่าผมให้ลูกค้าด้วยนะคะ นี่ในส่วนของชากาแฟตรงนี้มีบริการให้ฟรีนะคะ ในส่วนของขนมขบเคี้ยวต่างๆ สอบถามที่หน้า front ก่อนทานทุกครั้งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสบู่บริการให้ฟรีด้วยเหมือนกัน เป็นไงบ้างคะสำหรับห้องนี้ถูกใจกันบ้างไหมคะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับสมัยด้วยนะคะ คลิปหน้าเราไปเจอกันห้องประเภทไหนอย่าลืมติดตามด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ